ท่านปุ้มบอกว่าเคยไปเจอโพสต์มีคนบอกว่าเขมรครึ่งไทยลงใต้เขมรครึ่ง ขึ้นเหนือ ลาว มันเป็นธาตุวรรณธาตุนะไม่มีอะไรหรอก ครับ สยามเวลาเราจะดูอะไรเนี่ยผมจะบอกว่าต่อให้มันมีคนเยอะก็จริงแต่ว่าเราไปดูที่สถาบัน หลักของชาติอะก็คือกษัตริย์กับประเทศอะมันมีไหมถ้ามันไม่มีมันก็ไอ้พวกเถื่อนๆลอยๆไปอย่างนั้น ข้ออ้างต่างๆของนักวิชาการมันก็เถื่อนๆลอยๆไปขนาดนั้น อยู่ๆมันก็แวบเข้ามาสรุปอะคล้ายๆกับแวบเข้ามาเนี่ย ท่านสิงหาบอกช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆครับขอบคุณครับ ถึงบอกตอนนี้มันเข้าไปในพวกราชบัณฑิตยสภาคุณก็คิดดู มันไปถึงไหนกันแล้วถ้าเรายังมัวนั่งไม่มีใครออกมาตอบโต้ไม่มีใครออกมา ตรวจสอบหรือนำพิสูจน์ว่ามันเป็นอารยธรรมสยาม อีกหน่อยนะแม้แต่กล้วยก็ไม่เหลือแม่ก็จะบอกเนี่ยกล้วยจากเขมรนะไอ้กล้วยทุกต้นที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยมันก็คือกล้วยเขมรมันเป็นสายพันธุ์หนึ่งซึ่งมาจากเขมรโบราณแล้วมันก็มาปลูกตรงนี้แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นกล้วยไอ้คนไทยที่อยู่ตรงนี้มันก็คือไอ้พวกเขมรทั้งนั้นแหละแล้วมันก็แปลงสัญชาติมาเป็นไทยจริงๆพื้นเพมันก็คือคนเขมรกันมาหมด คนพวกนี้ กูอ่านเกมมึงออกนะอาปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว เพียงแต่ อยากให้คนไทยรู้ว่าพวกมันคิดอะไร ท่านขุนพระบอกเขมรไม่มีประเทศไม่มีกษัตริย์จะมีอารยธรรมได้อย่างไรก็ใช่ไงทุกวันนี้มันไม่มีสัญชาติเลย ก็ผมบอกแล้วไม่มีคนสัญชาติเขมรกัมพูชากับเขมรคนละพวกกัน นะ อย่างที่บอกอ่ะพอเราจะให้แยกประเทศเนี่ย รัชกาลที่5ท่านก็ทรงพระปรีชานั่นแหละท่านไม่ได้แต่งตั้งพวกเขมรขึ้นมานี่ท่านแต่งตั้งกัมพูชา คือเจ้าเมืองสยามเดิมอ่ะ คือหวังว่าเดี๋ยวก็เราคุยกัน นะปรากฏว่ามันก็ไม่คุยกันนะ เจ้านโรดมสีหนุ แบบเนี้ยเราก็คิดว่าเขาก็คงรู้กันนะคล้ายๆกันรู้กัน ยอมแม่งไปก่อน นึกออกไหมแต่งตั้งในเจ้าเมืองแบบเดิมแต่กลายเป็นไอ้คนที่มาเคมเนี่ยไม่ใช่คนกัมพูชามาเคมหรอกไอ้พวกเขมรมาเคมโดยมีนักวิชาการไทยเนี่ยไอ้พวกหนอนบอดไส้วัตกะพราหมณ์เนี่ย ที่มันอาศัยอยู่ตามมหาลัยก็ดีหรือว่าตั้งแก๊งตั้งกลุ่มนะ อวยเขมรอมกล้วยเขมรเนี่ยมันมีทีมของมันนะ พวกนี้มันอยู่ตรงไหนผมถึงชี้เป้าได้เลยไอ้หนังสืออะไรที่เขียนอวยเขมรใครเป็นบรรณาธิการ ใครให้ทุนมูลนิธิไหนให้ทุนมันผมยังรู้เลยรัฐบาลรู้ป่ะล่ะอยากรู้ป่ะล่ะมาถามดิถึงจะบอกให้ นำพิสูจน์ให้ว่าไอ้พวกไหนไอ้คนไหนไอ้เหล่าไหนไอ้แก๊งไหน มันสร้างเรื่องแบบนี้ไอ้พวกไหนมันอยู่หนอนบ่อนไส้ใครบ้าง อย่าปิดหูปิดตาประชาชนนะ คนไทยไม่ได้โง่หรอกนะยิ่งมีโซเชียลอย่างนี้ทุกคนเนี่ยฟังผมแล้วเข้าใจนั่นเพราะว่าผมพูดเรื่องจริงนะ ในอนาคตก็นำพิสูจน์เรื่องจริงแต่ในวันนี้ต้องทำลายความเชื่อของไอ้คนเหล่านั้น แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยในฐานะที่รักชาติบ้านเมืองก็ดี หรือว่าต้องการเห็นชาติ ปรากฏบรรพบุรุษของตัวเองก็ดีนะ เราจะพิสูจน์นำพิสูจน์ได้แล้วก็จะได้ภูมิใจก็อย่างโนนวัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็นำพิสูจน์ได้นี่คนไทยนะครับสร้างอารยธรรมชิ้นนี้นะครับอะไร ทำได้ผมทำได้ผมบอกแล้วผมทำได้อาสาทำได้ ไม่ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะลูกศิษย์ผมหลายคนก็ทำได้ ถ้าจะยิงก็ยิงพวกมันด้วยมันรู้ <laughs> คนไทยเริ่มกระจายความรู้กันแล้วนะไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกนะ มีคนเป็นห่วงอยู่บอกไม่เป็นไรนะ เราสามารถใช้ความรู้ที่ผมถ่ายทอดไปให้ได้ทุกคนนะรัฐบาลชุดนี้กับรัฐบาลเขมรเกาะกูดจะแบ่งกันใช้ทรัพยากรร่วมกัน ตายเอาสมองซีกไหนคิดโอ้ยแค่มันคิดก็ผิดแล้ว นะรอก่อนได้ไหมรอก่อนที่เราไปต่อสู้เรื่องประวัติศาสตร์ด้วยกันไหมทวงคืนอารยธรรมก็ดีหรือว่าทวงคืนมันยังกล้าทวงคืนไอ้ ชัยโกลเด้นบอยอ่ะชัยวรมันที่6จากเราอ่ะเราทวงคืน นครวัดนครธรรมมันไหม มันกล้าเข้ามาในภูม่านฟ้ามันบอกว่าเราไปเลียนแบบศิลปะวัฒนธรรมมัน เข้ามาตรวจสอบเรา เราเคยเข้าไปตรวจสอบมันไหม เราอยากไปตรวจสอบมันไหมว่ามันเป็นอารยธรรมเรา ไม่งั้นเวลาเราจะทำอะไรเราด้วยจิตวิญญาณของเราเนี่ยอารยธรรมของเราเองเรากลับสร้างไม่ได้ แล้วไปให้มันเข้ามาตรวจสอบคุณว่ามึงบ้าป่ะเนี่ย มึงบ้าป่ะเนี่ย ให้มันมาตรวจสอบ ตายหาแล้ว ผมบอกแล้วไงนะ อารยธรรมเหล่านั้นมันอารยธรรมสยาม ให้ผมสร้างมานะผมยังสร้างได้เหมือนมันเปรียบเลย แบบว่าบาแหม <laughs> นะ ทุกอนูที่ผมจะสร้างให้อ่อนช้อยได้เหมือนดั้งเดิมเลยด้วยซ้ำไปนะเพราะผมรู้เขาขึ้นรูปยังไงเขามีวิธียังไง เขาสร้างกันยังไงนะไม่ได้อวดว่าตัวเองรู้ แต่รู้ว่ามันทำยังไงประตู15บานมันตรงกันได้ยังไง มีวิธีนะ ไอ้เมื่อกี้ท่านปุ้มบอกว่าเขาเอาสมองซีกไหนคิด มันไม่มีสักซีกจะคิด นะไม่มีสักซีกหนึ่ง มันจะหาผลประโยชน์ร่วมกันนะแล้วก็ อวยๆกันถึงว่าทำได้แม่งค่าไฟก็ไม่ลดหรอกนะ <laughs> ไม่มีลดหรอกแต่ทำไมอ่ะเสียพื้นที่ไปแล้ว ในอนาคตลูกหลานต้องมารับผิดชอบว่ามันขีดเส้นมาถูกหรือไม่ถูกก็ต้องรับไป ทำไมเราต้องไปอยู่ไหน ทวงคืนแผ่นดินมันมาก่อน นะกลัว เข้ามายิงแม่งเลยโถ กองทัพมีไว้ทำไมนะ บางทีเนี่ยกองทัพเนี่ยควรอาจจะต้องนะต้อง เป็นเอกเทศบ้างล่ะนะ ไม่ขึ้นอยู่กับไอ้นักการเมืองไม่ขึ้นอยู่กับไอ้นี่ถ้าเห็นอะไรไม่ถูกต้อง นะเราก็สามารถที่จะ ปฏิเสธ ไอ้นักการเมืองที่มันจะขึ้นมาเป็นนายก็น่าจะดีนะน่าจะมีข้อยกเว้นนะ เขมรไม่มีประเทศไม่มีกษัตริย์จะมีอารยธรรมได้อย่างไรท่านสิงหาตอบว่าใช่ครับท่านสร้างอารยธรรมเองก็ไม่เป็น เขาพระวิหารได้ไปแล้วก็บูรณะซ่อมแซมให้เหมือนเดิมไม่ได้ทำหาอะไรไม่ได้นะไม่มีความรู้ อยากเอาคืนอ๋อครับทุกคนนั่นแหละครับถ้ารู้ว่าเป็นของเราเนี่ยผมว่าทุกคนอยากเอาคืนนะในวันข้างหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนรู้แล้วเดี๋ยวเราจะสามารถอย่างน้อยเราป้องกันหรือว่าเราก็จะภูมิใจกับ อารยธรรมของเราแม้มันจะไปอยู่ในประเทศอื่น ท่านปฏิพันธ์บอกว่ามันบอกว่าคนทางเหนือเรียกขอมว่าเป็นคนขอม ว่าเป็นคนทางใต้มันเชื่อว่าขอมคือเขมรที่เพี้ยนมาจากคำว่ากลอมขแมกลอมนักวิชาการบ้านเราออกมาพูดอวยเลยเคมเลยทีนี้คนไทยขโมยอารยธรรมขอม ไปลงมาจากจีนเทือกเขา ป่าชิงเมือง เคมทางใต้หมดฟูนันเจละ ฟูนันมันฝูหนานเป็น ชื่อดั้งเดิมของอาณาจักรทวารวดีพวกนี้แหละเขาเรียกฝูหนาน ฝูหนานก็คือสยามนั่นแหละ ฝูหนานแปลว่าอาณาจักรแห่งขุนเขา คือ คำนี้ถ้าย้อนแปลไปมันก็คืออาณาจักรแห่งขุนเขาก็คือมเหนทรบรรพต นะก็คือกษัตริย์มเหนทรวรมันซึ่งเป็นกษัตริย์สยาม ฝูหนานฟูนันเนี่ยนะ มีจารึกถึงที่ พระเจ้าสัญชัยก็บันทึกถึงฟูนันนะ อาณาจักรแห่งขุนเขาคือเขาบอกเขาเป็นลูกของ เจ้าเมืองนครศรีเป็นลูกเขยของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็ ย้ายขยายเมืองมาที่เกาะบนเกาะชวาแห่งนี้ น้อมรับอยู่ภายใต้ การปกครองของ อาณาจักรแห่งฟูนันนะ เจละนี่ไม่ใช่เจละนี่มันเป็นแค่เมืองเป็นแค่อาณาจักรเจละเป็นแค่จังหวัดหนึ่งของสยามแต่ฟูนันน่ะหมายถึงมเหนทละบรรพตอาณาจักรแห่งขุนเขานั่นก็คือมเหนทละวรมันผู้สร้าง นั่นก็คือกษัตริย์ของสยาม นะอันนี้ผูกเรื่องกันไป ถูกต้องนะ นี่คือความถูกต้อง ศึกษามาดีนะไม่ใช่เจละเจละยังไปร่วมกับลพบุรีเลย ไปตั้งเมืองขึ้นไปตีเมืองพระนครไง ลพบุรีก็รอกองทัพจากอยุธยาเพราะลพบุรีเป็นกองทัพของอายาม เจละเป็นแค่เมืองเป็นแค่จังหวัด ที่สมทบเข้ามาอยู่ตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดก็บุกเข้าไปตีนะเป็นที่รวมพล ไม่ได้ยิ่งใหญ่นะเว้ย แยกแยะดีๆนะ ถามสมชาย ท่านทิ้งครับบอกความรู้ผู้สมชายนะสาครสามารถนำพิสูจน์ได้ นำกลับคืนมาได้และคืนความชอบธรรมให้บรรพบุรุษเราได้ใช่ ความรู้ผมตรวจสอบแล้วก็ย้อนทางได้ กลับไปกลับมาก็ได้รอบด้านก็ได้ ขึ้นเหนือก็ได้ขึ้นบนลงล่างก็ได้ อยู่ข้างในก็ได้ ใช่ไหม นั่นแหละรอบทิศทางความรู้ผม ท่านขุนพัฒน์บอกการสร้างเมืองสร้างอารยธรรมต้องใช้ช่างหลวงสร้างออกแบบคนงาน ส่วนคนงานให้แยกออกถูกต้องทำตามคำสั่งแต่ว่าคนออกแบบแล้วก็คน สร้างเนี่ยมันต้องมาจาก ช่างสยามช่างหลวงใช่เขาจะมีวิธี ออกแบบของเขานะ และบังเอิญเราก็รู้ซะด้วยนะ ท่านสิงหาอารยธรรมสยามประเทศทำไมนะ คุยกันไปนะคุยได้ผมว่าคุยได้ แล้วเพื่อนๆที่เรียนรู้ไปแล้วเขาก็คุยได้สมทบได้เห็นไหม เราไม่ใช่ว่าตาสีตาสานั่งฟังแล้วก็น้ำลายยืดรอฟังไอ้ของคือเขมรของคือเขมรอารยธรรมเขมรเขมร เราคิดเป็นแล้วนะคนไทยไม่โง่หรอกถ้าเขารู้เพียงแต่ที่ผ่านมาเขาไม่รู้จะคิดยังไงเขาก็เลยหาทางออกไม่ได้ แต่วันนี้เขามีทางออกแล้วนะเขาไม่โง่หรอกมึงอย่าพยายามจะบิดเบือนเลยมึงอะไม่รอดนะไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ชาติไทยที่บิดเบือนอมกล้วยเขมร มึงไม่รอดแล้วนะ อารยธรรมสยามประเทศมีรูปแบบเฉพาะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองยากที่จะลอกเลียนแบบครับเขมรสร้าง ตามยังออกมาเป็นตัวตลกมันทำไม่ได้หรอกมันขาดสัดส่วนบังคับพิมพ์นะ ขาดสัดส่วนบังคับพิมพ์ไม่รู้มันไม่ได้เป็นช่างมาก่อน ไหมมันไม่ได้อยู่ในสายเลือด บางทีเนี่ยสายเลือดเนี่ยมันถูกถ่ายทอดทาง DNA นะผมจะบอกว่าอย่างนั้นแหละความอ่อนช้อยความอะไรเงี้ยเราบอกว่าเราถูกเรียนรู้มาตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าเราจะเขียนลวดลายลายกนกลายอะไรของเรานั่นนะเราจะเขียนได้สวยนะ คนไทยมันมีอยู่ในสายเลือดแล้วเพียงแต่ว่า มันจะดึง DNA ตัวนั้นนะออกมาได้ไหม อย่างที่ฝรั่งเขาค้นพบว่าไอ้พ่อแม่ที่เล่น Extreme อะไรนะไอ้พวกหวาดเสียววิดวายอะไรนะ มันจะมี DNA ตัวหนึ่งเกี่ยวกับไอ้เนี่ยความตื่นเต้นเร้าใจอะไรเนี่ยแล้วมันถ่ายทอดไปยังลูกลูกมันได้ DNA ตัวนี้มาด้วยนะ ก็คงเหมือนบ้านเราที่เป็นนักกีฬาพ่อแม่เป็นนักกีฬาลูกก็ได้ DNA ของนักกีฬาไปด้วยเช่นกัน ท่านรณกรแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับท่านเอ๋ตั้งแต่เกิดมาผมยังรู้เลยว่าสยามคือชื่อเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นไทย แล้วคนพวกนี้ก็อายุเยอะๆกันแล้วไม่รู้เลยหรือครับว่าชื่อเดิมเราชื่ออะไรโอ้ยมันไม่รู้มันก็บอกไทยเพิ่งมีประเทศนี่248524อะไรเนี่ยหลังที่เปลี่ยนชื่อจากสยามอ่ะแล้วผมก็ถามมันนะอ้าว ก็เราชื่อสยามเดิมโอ้ยไม่ใช่หรอกมันเป็นคนละนั่นแล้วเราบอกเอาแล้วร6ท่านแต่งเพลงสยามมานุสติเหรียญร5ก็ยังมีสยามรัฐอยู่ คนละส่วนกันไทยนี่เพิ่งเกิดแม่งปฏิเสธกันอย่างนี้เลยนะคุณรู้ป่ะแล้วมันก็ไม่ฟังอะไรเราหรอกมันก็ ไม่รู้ก็อย่าพูดดีกว่านะมันก็พูดเราแม่งไม่ฟังเว้ย แม่งบ้าไงมันไม่ใช่เราบ้าแม่งบ้าไอ้เหี้ยพวกนี้มันบ้าผมถึงต้องออกมานี่ไง กูเสียเวลาขับรถจากดอนเมืองไปหามึงที่สะพานมัฆวานเพื่อจะพูดกับมึง 2-3 คำแล้วมึงไม่ดูเอกสารที่อะไรกูห่อมาเต็มบ้าเต็มรถเลย ไม่ดู คุณเชื่อท้าวเทพสตรีท้าวศรีสุนทรมีตัวตนอยู่จริง นั่นมันสมัยชาตินิยม นะสร้างชาติเพื่ออยากให้สร้าง จะสร้างตัวตนก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาแหมมึงเป็นนักวิชาการสยามหรือมึงเป็นเหี้ยอะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์เทพๆอ่ะนะ นะผมก็ไปเจออย่างนี้แหละเจอเยอะโหเราอุตส่าห์แม่งขับรถมาจากดอนเมือง ไปหามันไม่ถึง3 นาทีแม่งไล่เราออก ไม่ฟัง